อาจจะมีหลายคนสงสัยนะครับว่าทำไม พวก 70 85เนี่ยเวลามาปะทะกันกับฟอร์ด 77เนี่ย 6610เนี่ยทำไมมัน ไม่สู้ขนาดตัวนี้เปิด ขับเคลื่อน4ล้อ แต่ฟอร์ดมีเพลาเดียวขับเคลื่อน2ล้อทำไมมันแรงนะครับ
Y la cosa suena ra. Scooby-Doo pa pa. Y el pum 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 pum. Y el pum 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 pum.
ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับแท็กเตอร์โอม Channel นะครับวันนี้พามาดูการไถผานพรวนนะครับตัวนี้เพิ่งไถเสร็จไปนะครับ ตอนนี้ก็ไถเสร็จไปประมาณ 2-3 วันก่อนนะครับ รอบนี้ไม่ได้ไถเริ่มจากกลางนะครับเริ่มจากข้างๆนะครับ นี่เลยนะครับ ไถผานพรวนนะครับ นี่ครับ ถ้าจะย้อนแสงนะครับ โอ้โห โอ้โห ฝนตกเราก็ทำนะครับถ้าไม่ทำเราก็ งานมันจะเยอะนะครับเราก็เลยไล่ทำเลยนะครับ นี่เลย แล้วก็แต่งมุมสักนิดครับ นี่นะครับ ไถจวดๆนะครับ ฝั่งนั้นก็เป็น L50 นะครับไถอยู่ นู่นเลยครับ นี่เลย ไถเข้าลึกนะครับ แต่งมุมเล็กน้อยครับ ถ้าคนเกี่ยวนะครับ ถ้าเรานำคนมาเกี่ยวข้าวนะครับ ไม่เหมือนรถนะครับ คนเกี่ยวนี่รถไถมันก็จะไถง่ายอยู่นะครับ ถ้ารถเนี่ย มันต้องปรับก่อนนะครับมันจะเป็นสภาพประมาณนี้นะครับ บางที่เละกว่านี้อีกนะครับก็ปรับก่อนนะครับ แต่งไปครับ ดันไปแล้วครับ แต่งนะครับถ้าเราไม่แต่งถ้าเราไม่ดันไปก่อนมันก็จะไถขึ้นปุ๊บมันจะเป็นคูสูงๆเลยนะครับ แล้วก็ร่องต่อไปมันจะต่ำกว่าครับก็เลยต้องดันออกไปก่อนนะครับ สเต็ปครับ นี่ครับ เท้านะครับไม่สมควรวางบนคลัตช์นะครับเอาออกพอดีเลยพูดเสร็จ นี่ครับไถเข้าก็ ถือว่าลึกอยู่นะครับ มีแต่หินนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปลองขับดูนะครับ มันจะเป็นอย่างไร มันจะเป็นยังไงนะครับไปดูกันเลยครับผม กำลังถอยมาเสียบนะครับ เราใจด้วยเกียร์ซินโคชัตเทิลครับ ไถเสร็จไปหนึ่งแปลงเรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาดูแปลงนี้ครับ รอยรถเกี่ยวนะครับ รอยรถเกี่ยวเยอะนะครับ ถ้าจะได้ปรับอยู่นะครับแต่ว่าจะได้ปรับน้อยไม่น้อยหรอกครับได้ปรับเยอะ ครับ ทำให้พันขนานกับคันนานะครับ จะเก็บออกมาได้สวยงามมากเลยนะครับ แทงมุม นี่เลย นี่นะครับ เดี๋ยวผมพอนั่งดูเลยครับ กันแบบชิวๆนะครับ ตอนนี้ไถเริ่มเปิดจากกลางนะครับ เริ่มจากกลางนะครับ เพราะว่าตรงกลางมันเป็น ต่ำๆนะครับ นี่เลย อาจจะมีหลายคนสงสัยนะครับว่าทำไม พวก70 85เนี่ยเวลามาปะทะกันกับฟอร์ด77เนี่ย6,610เนี่ยทำไมมัน ไม่สู้ขนาดตัวนี้เปิด ขับเคลื่อน4ล้อ แต่ฟอร์ดมีเพลาเดียวขับเคลื่อน2ล้อทำไมมันแรงนะครับ คือรถพวกนี้นะครับ มันเพลาต่างกันนะครับรถฟอร์ดนี่ไปถึงปุ๊บลงได้เลยนะครับ ตัวนี้เราต้องมา ขับเคลื่อน2ล้อขับเคลื่อน4ล้อเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่าถ้าเราลองขับเคลื่อน2ล้อนะครับ มันจะไถไปหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมต้องบอกพ่อก่อนนะครับขับเคลื่อน2ล้อคือขับเคลื่อนแต่ล้อหลังนะครับขับเคลื่อน4ล้อคือทั้ง4ล้อนะครับทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยว นะครับ มาดูนะครับเพลาเดียวจะไปไหมนะครับ มันไปมันนี่ครับนี่ครับ ไปไม่ได้นะครับต้องกด2เพลาหรือ4ล้อนะครับ2ล้อไปไม่ได้นะครับฟรีแน่นอนครับ เห็นหรือยังครับคุณผู้ชมครับ ไถนา หรือทำอะไรก็ตามนะครับต่ออุปกรณ์ต่อพ่วงนะไม่ว่าจะเป็นการ ไถบุกเบิกไถอะไรก็ตามนะครับต้องขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ลากอ้อยหนักๆนี่ก็ต้อง4ล้อนะครับ2ล้อนี่ล้อหน้ายกนะครับ เป็นเหมือนเมื่อกี้นี้เลยนะครับถ้า2ล้อนะครับไปไม่ได้นะครับ นี่นะครับเอาให้หายสงสัยไปเลยครับมันเป็นยังไง นะครับ แต่วิ่งบนท้องถนนนะครับมันก็2ล้อก็ได้4ล้อก็ได้นะครับถ้าเราใช้4ล้อก็ เปลืองเนี่ยครับ ดอกยางข้างหน้าไปเปล่าๆนะครับดอกยางล้อหน้าไปเปล่าๆนะ แล้วก็ใช้แค่2ล้อก็พอแล้วนะครับ ล้อหน้าเอาไว้ใช้ไถนาหรือ อะไรก็ได้นะครับสำหรับล้อหน้านะ ถ้าดันนี่ก็ดันยากนะครับใส่2ล้อเนี่ย นิดๆหน่อยๆก็อื้ออื้อแหละครับเพราะว่ามันไม่มีแรง นะครับ นี่เลยนะครับ หายสงสัยหรือยังครับ ต้องไถสี่ล้อนะครับแรงมันจะสม่ำเสมอนะครับไม่มีฟรีนะครับจะฟรีก็ต่อเมื่อ ล้อหลังไม่มันพ้นดินนะครับมันไม่แตะดินมันก็จะ ฟรีนิดหน่อยนะครับ แล้วต้องยกหางนะครับคือมันเข้าเกินไปแล้วก็ ล้อเนี่ยล้อหลังมันหวิดดินนะครับ มันล้อหลังเนี่ยมันเลยดินขึ้นมามันสูงกว่าดินนะครับ นี่ครับ หายสงสัยกันหรือยังครับนี่แหละครับ ทำไมเวลาไถถึงต้องใช้ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ เป็นอย่างนี้แหละฮะ สำหรับรุ่น L นะรุ่น M ผมก็ยังไม่ทราบข้อมูลนะครับว่าถ้าเราใส่ ขับเคลื่อน2ล้อนะครับมันจะไปไหมนะครับผมมาลองรุ่น L ให้ดูนะครับ ไปที่เกียร์2ได้สบายเลยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้กับแทรกเตอร์โดมด้วยนะครับสำหรับใครกดแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยครับขอบคุณครับ